ถ้า เราถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจแล้ว เราไม่สามารถหลีกหนีบุคคลคนนั้นได้ เรา พระอาจารย์มีวิธีการที่จะรับมือแล้วก็ กับเขายังไงกับบุคคลคนนั้นยังไงนะ
อยู่ด้วยสติและปัญญา
คือ
อันดับแรกเนี่ยผู้เจ้าแนะนำให้หลีกจากคนพาล แต่โยมบอกว่าหลีกไม่ได้ เมื่อหลีกไม่ได้เนี่ยผู้เจ้าบอกให้อยู่ด้วยสติและปัญญา นะ นั้น เราอยู่ในฐานะอะไรล่ะ โยมเคยเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาไหม นะ เวลา โมโหไล่ตีมันหนักๆมันยอมนอนแบสี่ขาเลยยอมตายเลยตีเท่าไหร่ก็ตีตีจนสงสารมันน่ะใช่ไหม โอ้ยเขายอมหมดแล้วอะ จะไปตีอะไรเขาล่ะ ใช่ไหม เขาก็รับผิดแล้วนะเขาก็อะไรแล้วจะเอาอะไรกับเขาอีกใช่ไหม อย่างเงี้ย เราก็ เอาสิ่งเนี้ย นะมาพิจารณา โยมดูผู้เจ้าให้วางจิตเหมือนอะไร เสมอด้วยดินเสมอด้วยน้ำ โยมถูกเขาเบียดเบียนทางไหนล่ะ ทางกายหรือทางวาจาหรือ นะ น้ำเนี่ยผู้เจ้าบอก คนก็ปัสสาวะอุจจาระ ทิ้งขยะลงน้ำ น้ำแสดงความอิจฉาละอาใจอะไรเฉยๆนะ น้ำก็ไม่เคยมาโกรธอะไรโยม พื้นดินก็เหมือนกัน คนก็พ่นน้ำลายใส่ อุจจาระปัสสาวะใส่ดินเอาจอบฟันดินเท้ากระทืบดิน ดินก็เฉยๆใช่ไหม โยมเอาสีมานะใส่ภูกันมา ระบายไปในอากาศ สีติดอากาศไหมป้ายใหญ่เลยทาสีในอากาศใหญ่เลย สีไม่ติดอากาศ ทำจิตเสมอด้วยอากาศ นะ โอ้สอนไว้หลายแบบ หรือทำจิตเปรียบเสมือนเลื่อย เขาเอาเลื่อยมาเลื่อยอวัยวะเรา ออกเป็นสองท่อนเนี่ย พุทธเจ้าว่าไง นะอย่าโกรธนะอย่ามีจิตคิดประทุษร้ายอย่าเปล่งวาจาชั่วหยาบ นะ ให้มีจิตเมตตาเขาเป็นอารมณ์อยู่ด้วย นะ เนี่ย แล้วพุทธเจ้าบอกถ้าเธอระลึกถึงพระสูตรนี้ได้เนี่ย มี อะไรอีกไหมคำด่าอะไรไหมที่เธอจะทนไม่ได้ นะ เขาด่าว่าเรามาเนี่ยสารพัดเนี่ย ถ้าเรานึกได้ขนาดเนี้ย นะ แม้ถูกหั่นด้วยเลื่อยเนี่ยยังทนได้เลย และไอ้แค่นี้วาจามาด่าว่าเนี่ยจะทนไม่ได้เหรอใช่ไหม